มังกรตัวเบ้อเริ่ม Arena โคร โอ้ artwork ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะผมเห็นลักษณะ artwork ที่เป็นสไตล์เนี้ยมันดูไม่จีนนะมันดูเป็นแนวแบบไปทางร่วมสมัยไปทางตะวันตกพอสมควรนะนี่เป็นน่าเป็น skill โชว์ skill ต่างๆของพระเอกหรือเปล่า นี่เป็นพวกผู้ร้ายเหรอ อันนี้เนี่ยเป็นภาพจาก PlayStation นะเพราะผมเปิดจาก ช่องของ PlayStation นะ โอ้เร็วมากเลยเร็วผมดูไม่ทันเลยอะไรเป็นอะไรวะ บัง คือ มันดูไม่เป็น RPG เลยเพื่อนนึกออกไหมมันผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมแอ็กชันยังไงก็ไม่รู้อะแบบไม่ได้ RPG อะ ไม่ใช่เกมสไตล์ Final เลยอะ